ไว้เอาไว้ที Jamie Jamie ่หลังถ no. ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดเลยค่ะแต่จุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่พีค่ะเกี้ยนจามเลยค่ะอย่าไปบอกว่าหิวสุดๆมาแล้วก็ปว่าอ็นแล้วก็ปวดใจสุดๆไม่รเหลือนะคะพี่พีทุกคนพูดมาเด็ดปนะเด็นตรงๆกันมันสอบด้วยกันเราก็ไม่รู้นะจ๊ะพี่พีค่ะอร่อยอร่อยใสะสดใสสดใส่พี่ต้มยอพี่ต้มยำก็ไมะใส่ อร่อยไ้าเราคิดว่ไม่คยชอบมไม้เท่าไหร่นะคะถ้าตามแต่ถ้าแกงนี่คือชอบแต่ก็ไม่ค่อยอยากกินนะจะเรือกกินแค่วหมูยอกก่อนค่ะคือโดนใจสุดสดไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาทำอร่อยนะคะก็คือรสชาตเดี๋ยวก็โหอร่อยโคตรโนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะกะะินส้มตำด้วยกันนะคะมัน,นก็ได้ตั้งป่านเคยจ้าอร่อยอร่อย วันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะไายบ้าไว้ไว้ที่หลังถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดค่ะแต่จุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่พี่ค่ะเกี่ยนจามดิค่ะอย่าไบอกว่าหิวสุดๆส,สวัสดีพี่พี่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ,ะคะ่ะกินส้มตำด้วยกันนะคะวันนี้ก็ได้ตาปมปากเคยจ้าอร่อยอร่อยทำาง,งานนะคะรือเรียกพี่พี่ทุกคนจ้าจะบอกว่าแซ่บสุดๆดเลยค่ะ อไรก็ไม่เคยผิดหวังลนะคะลองชิมก่อนนะคะร<ม>สชาติดโดนใจีกแล้วไดเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะที่ขาไปสัง่งจำบัตรนะคแล้วนี้ก็คือให้มีโยชินใหญ่ม,มากเลยะคะ่ะทำปาใส่มุโยคะ่ะเขาก็จะใส่หน่อไม้ไปด้วยนะคะก็คือนะคะแค่ส้ตมตำกับข้าวเหนียวค่ะแต่ถ้าจะกินส้ตมตำอย่างเดียว กลัวไม่อิ่มจ้ากลัวไม่อยู่ได้ทั้งวันนะคะก็คือเสริมข้าวเหนียวเข้าไปด้วยเลยค่ะลองชิมก่อนนะคะรสชาติโดนใจอีกแล้วชอบดิฟ้าด้วยก็ไม่รู้นะจ๊ะพี่พี่ะอร่อยอร่อยนะครเสิใส่ใส่ใส่คะตอนี้ต้มย๊อกก็จะมีน้ํานะคะใส่มาแลุ้กสึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจ นะคะพี่พี่ทุกคนพูดมาเติมไปเรั่อยๆในการม้วนร้อยเอาไว้ทีหลังถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดเลยค่ะแต่สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่ๆค่ะเกลี้ยงจามเลยค่ะอยากจะบอกว่าหิวสุดๆได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาค่ะพี่ๆทุกคนลงมือกันเลยจ้าหลังจากตี่สินว่าโดนใจแล้วก็อร่อยนะคะคือกินอย่างเยวเลยค่ะกินรวงหน้าวงหลังเลยค่ะความชอบที่บางทีก็ไม่รู้นะจ๊ะพี่ ร้อยอร่อยนครับมีเสกใสสกใส่ค่ะคุตั้มยอก็าจะมีไม้ล้วนะคะใส่มาปูค่ it, ะเพราะปูเค็มมากกินบ่ไหวจ้าเลยเบียอไว้ค่ะก็ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนที่มาให้กำลังใจกันมาให้กำลังใจกันปูค่ะเพราะปูเค็มมากกินบ่ไหวจ้าเลยเบียอไว้ค่ะก็ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนที่มาให้กำลังใจกันมาให้กำลังใจกันมาดดวใจสุด ไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาทำอร่อยนะคะก็คือรสาัิแบบโอ้โหอร่อยโคตรนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้นะคะแค่ส้ตมตำกับข้าวเหนียวค่ะแต่ถ้าจะกินส้ตมสตำอย่างเดียวกลัวมไม่อิ่มจ้ากลัวมไม่อยู่ได้ทั้งวันนะคะก็คือเสริมข้าวเหนียวเข้าไปด้วยเลยค่ะไม่รู้ว่าเขาให้หน้อยหรือว่าเราเป็นคนกินเยอะนะคะกินจนเกลี้ยงจานไม่เหลืออะไรเลยค่ะพี่ีไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนเก็บแต่จะบอกว่าเหลือแค่ สวัสดีพี่พี่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะค่ะกินส้มตำด้วยกันนะคะวันนี้ก็ได้ตั้งปา่านเคยจ้า <_ V an> อร่อยอร่อยตอาไม้ไว้ทีหลังถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดเลยค่ะแต่สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่พี่ค่ะเกี่ยงดามเด็กผ้อย่าคุณบอกว่าหิวสุดๆปพรก็ปูเค็มมากกินบ่ไหวจ้าเลยเหลื่ไว้ค่ะก็ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนที่มาให้กำลังใจกับเราให้กำลังใจกัน สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะค่ะกินส้มตำด้วยกันนะคะมันนี้ก็ได้ตานปมันเคยจ้าอร่อยอร่อยก็คือโดนใจสุดๆไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาตำอร่อยนะคะก็คือรสชัตว์เดี๋ยโหอร่อยโคตรโนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้ลองชิมก่อนนะคะรสสัตว์โดนใจอีกแล้ว ลองซิมก่อนนะคะสดสัตโดนใจอีกแล้วนะคะพี่พขาไปสัง่งจำบันตามนะคะร้าน,นี้ก็คือให้มีโยชน์ซินใหญ่ม,มากเลยค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะนะคะกินส้มตำด้วยกันนะคะมันนี้ก็ได้ต่างปากนันเืยจ้าอร่อยอร่อยไม่รู้ว่าเขาให้น้อยหรือว่าเราคป็นคนกินเยอะนะคะ กินตนเกลี้ยงจานไม่เหลืออะไรเลยค่ะพี่กไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนเก็บจานจะบอกว่าเหลือแคบไม่รู้ว่าเขาให้น้อยหรือว่าเราเป็นคนกินเยอะนะคะกินตุนเกลี้ยงจานไม่เหลืออะไรเลยค่ะพี่กไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนเก็บจานจะบอกว่าเหลือแคบ้างานนะคะหรือียกพี่ทุกคนจะจะบอกว่าแซ่บสุดๆเลยค่ะกินอะไรก็ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะคือโดนใจสุดๆ ไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาทำอร่อยนะคะก็คือรสชาติแบบโอ้โหอร่อยโคตรๆนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้ยค่ะก็คือช่วงบ่ายนะคะช่วงเที่ยงเราไม่ได้กินมารู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจสุดๆ่ร๊ดนะคะนะะคพี่ๆทุกคนณพูดมาถึงประเด็นเรื่องการบริการมือเสียบมืจ้าคาวเนียชั่นน้ำชงตังค์นะคะจากที่เราลงจาก เปิดการบอสเหตุวันนี้เราก็สัง้นะคะไม่รู้ว่าอาการคนรือว่าคนชอบส้มตำหรือเปล่าไม่รู้นะคะคือมีกินส้มตำกับข้าวเ,าเหนียวค่ะไม่มีหมูไ่สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะนะคะ่ะกินส้ตมตำด้วยกันนะคะวันนี้ก็ได้ตาป่าปน,นเคยจ้าอร่อยอร่อยกินเคยค่ะก็คือกินช่วงบ่าย ตุเกียงเราไม่ได้กินดูกระอรอยจ้ยเราพี่ไม่ให้อบไม้เท่าไหร่นะคะถ้าตามแต่ถ้าแกงไม่คือชอกค่ะแต่ก็ไม่ค่อยอยากกินนะนจะเ้อกินชหมูยอกก่อนค่ะต่อไม้ไว้ทีหลังถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินค่ะแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดค่ะแต่สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่พี่คะเกีียงจานเลยค่ะอยากจะบอกว่าหิวสุดสุได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะะไม่รู้ว่าเขาให้หน้อยหรือว่าเราเป็นคนกินเยอะนะคะกินจุนเกลียงจานไม่เหลืออะไรเลยค่ะพี่พ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนเก็บจากจะบอกว่าเหลือแค่ทำป่าใส่มุโยะค,ะค่ะเขาก็จะใส่ตนไม้ไปด้วยนะคะคก็คืใได้เจอกันใหมค่คลิปหน้านะคะไม้ไว้ที่หลังถ้าเราอิ่มเราก็จะไม่กินแต่ถ้าไม่อิ่มก็หมดะค่ะแต่สุดท้ายก็ไม่เหลือนะคะพี่่ะเกี้ยงจามดิค่ะอยา่บอกว่าหิวสุดๆนะคะพี่่ะไปสังส่งแจมบัตตงนาแล้วนี้ก็คือให้มุโยชิใหญ่ม,มากเลยค่ะไม่รู้ว่าเขาให้น้อยหรือว่าเราคนเยอะนะคะ กินจนเกลี้ยงจานไม่เหลืออะไรเลยค่ะพี่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนเก็แบจานจะบอกว่าเหลือแค่ตำปลาสซนโดโยค่ะก็จะใส่หน่อไม้ไปด้วยนะคะก็คือก็คือโดนใจสุดๆไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาทำอร่อยนะคะก็คือรสชัตวแบบวอ้โหอร่อยโคตรๆนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้นะรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจสุดๆดนะคะทุกทุกคนพูดมาถตง มุดมารู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจจิตจิตนะคะพิทีกรพูดมาถึงประเด็นต้นกันด้วยกันะวันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไม่รู้ว่าอญญาการคุณหรือว่าคนชอบส้มตามหรือเปล่าไม่รู้นะคะคือวันนี้กินส้มตามกับข้าวเหนียวค่ะไม่มีหมูไก่ทั้งนานนะคะหรือเรียกพิธีก จะบอกว่าแซ่บที่สุดเลยค่ะกินอะไรก็ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะนะคะที่พี่ขาไปสั่งจมบดดำนะคะร้วนี่ก็คือให้มระโยชนเส้นใหญ่มากเลยค่ะได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็ต้องแชร์กันให้ดีนะคะพี่ๆทุกคนพูดมาถึงวันนี้ก็มาการด้วยกันสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะค่ะ กินส้มตำด้วยกันนะคะวันนี้ก็ได้ตั้งป่ามันเคอจ้าอร่อยอร่อยนะคะไม่รู้ว่าการคนดูว่าคนชอบส้มตำหรือเปล่าไม่รู้นะคะคือวันนี้กินส้มตำกับข้าวเหนียวค่ะไม่มีหมูไก่วันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะไปบ้านรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็โดนใจจุ่ดนะคะทุกพี่ทุกคนพูดมาเต็ วันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายรู้สึกว่าอารมณ์แล้วก็โดนใจจุดจุดนะคะพี่ๆพ่อคนณพูดมาถึงวันนี้ก็มาาด้วยกันารมุดไปดูแซ่บมิจ้าเขาเนี่ยจำน้ำชงตังนะคะหลังจากที่เราลงจากเปิดการมองเห็นวันนี้เราก็จำชงตังโดนใจสุดๆ ไม่รู้ว่าหิวหรือว่าเขาทำอร่อยนะคะก็คือรสสัตว์เดี๋ยโหอร่อยโคตรโคตนะคะอร่อยมากๆอะไรประมาณนี้สวัสดีพี่